สวัสดีครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับอุปกรณ์อยากให้เห็นลูกค้าว่าได้ในเซตเนี่ยในเซตที่เราจัดโปรโมชั่นเมื่อวานนะครับเป็นเซต แปดพันเก้าร้อย นะครับลูกค้าก็จะได้โปรแกรมรายชื่อ สามแสน กว่ารายชื่อแล้วนะครับ แล้วก็ได้เครื่องสแกนสองเครื่องเครื่องพิมพ์ใบเสร็จหนึ่งเครื่องแล้วก็เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับโอเคไปดูสินค้าตัวเป็นๆเลยนะครับว่าเราจะ แจ้งลูกค้าว่าได้ตัวไหนไปจะได้เป็นสินค้าตรงปกนะครับโอเค แรกนะครับลูกค้าจะได้ซอฟต์แวร์ครับ ในเซตราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับมาพร้อมรายชื่อเนี่ยมี สามแสน รายชื่อเปิดร้านได้เลยพร้อมระบบ เอ ไอ นะครับ มาตรฐานโลกนะครับ เอ ไอ เบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้นะครับแล้วก็เรามาแกะดูข้างในนะครับลูกค้าก็จะได้ ยู เอส บี ในการติดตั้งพร้อมรายละเอียดจะอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ บัตรรับประกันครับลูกค้า พร้อมวอยในการใช้งาน อุ่นใจครับบริการนะครับในส่วนซอฟต์แวร์เนี่ย ย้ำนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยไม่ว่าจะพบปัญหาอะไรในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ดูแลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตลอดอายุการใช้งานไม่มีการมาเก็บค่าครั้งบริการห้าร้อยจีปาถะนะครับไม่มีนะครับ โอเคได้ซอฟต์แวร์นะครับหนึ่ง รายการที่หนึ่งนะครับรายการที่สองให้เครื่องสแกนนะครับ ตัวนี้เป็นไร้สายนะครับตัวไร้สายก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ ซี ดับเบิลยู W นี่แปลว่าไร้สายนะครับและตัวแบบมีสายเนี่ยจะไม่มี W นะครับ ย่อมาจาก wireless นะครับลูกค้าจะได้ไป สองตัว ตัวใดตัวหนึ่งเสียหรือใช้งานพร้อมกันใช้ได้เลยนะครับมาดูหน้าตาของอุปกรณ์นะครับถ้าเป็นตัว ไร้สายนะครับ ลูกค้าก็จะได้ขาตั้งและไร้สายไร้สายสามารถถอดสายได้เสียบสายสัญญาณก็สามารถใช้งานได้ออโต้สแกนได้เห็นไหมฮะ ลูกค้าจะได้ไปสองตัวนะครับก็คืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแบบมีสายมีสายที่จะถอดตรงนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช้งานนะครับเห็นไหมฮะได้ไปถึงสองตัว รับประกันหนึ่งปี เสียตกตึกหนึ่งชั้นเราก็รับประกันนะครับ เพราะว่าตามประสบการณ์เนี่ย ขายมาเป็นพันๆชุดลูกค้ายังไม่เคยเคลมเลยเพราะเราคัดแต่สินค้าที่มีคุณภาพให้ลูกค้านะลูกค้าก็จะได้ตรงนี้ไปนะครับโอเคจบแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับ นี่คือรายการที่สองนะครับเครื่องสแกน เครื่องพิมพ์ใบเสร็จครับมาตรฐานเดียวขนาดไซส์เหมือนร้านสะดวกซื้อทั่วไปชั้นนำนะครับ ในการใช้งานนะครับอ่าตัวนี้อาจจะ unbox นิดหน่อยนะครับก็จะได้สินค้าใหม่แกะกล่องนั้นลูกค้า ออกใบกำกับภาษีได้ครับ นี่ก็จะมีสายไฟมีกระดาษ แล้วก็ตัวนี้ เราแถมกระดาษให้ลูกค้าไปเริ่มกิจการเนี่ยแปดม้วนเลยนะครับ ให้ไปเลยนะครับสีทองมงคลให้ไปครับก็จะได้สินค้าตัวนี้ครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นตัวนี้ครับเห็นไหมฮะ แข็งแรงรับประกันออกใบกำกับภาษีได้ย้ำเหมือนเดิมนะครับ การใช้งานง่ายมากครับ ไปถึงแค่ใส่กระดาษแล้วก็ดึง ก็สามารถใช้งานได้เลยเดี๋ยวเจ้าเจ้าหน้าที่จะดูแล ได้เครื่องพิมพ์นะนะครับ ชิ้นต่อไปครับลูกค้าลูกค้าจะได้เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดครับในเซ็ตราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับรายการต่อไปจะได้เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดอีกหนึ่งเครื่องในการรับ ใช้งานนะครับ รับประกันใบรับประกันนะครับศูนย์สองปีนะครับ สบายใจอุ่นใจกิ๊บกิ๊บเลยครับสองปีนะครับลูกค้า ซื้อสินค้าเนี่ยถ้ามีประกันศูนย์นี่อุ่นใจครับทุกอย่างนี่ประกันศูนย์หมด ให้สติกเกอร์บาร์โค้ดไปอีกถึง สี่ม้วนเลยครับ ม้วนละเจ็ดร้อยดวงลูกค้าสี่ม้วนเกือบ ครึ่งหมื่นนะครับในการใช้งานเพราะว่า สบายๆลูกค้าไม่ต้องไปหาซื้อแล้วครับนี่ตัวอย่างเครื่องครับ โอ้ พลาสติกพรีเมียมดูดีดูหรูมากครับการใช้งานก็แค่ง่ายครับสอดเข้าไปแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด โอเคก็เห็นไหมฮะ ลูกค้าก็จะได้ไป ก็รายการต่อไปนะครับในเซต แปดพันเก้าร้อย นะครับที่เพิ่งจัดนะครับ ลูกค้าจะได้เป็น ลิ้นชักเก็บเงินสดอีกครับ ในกล่องนะครับมาตรฐานบาร์โค้ดประกันสองปีครับ เสียเปลี่ยนใหม่นะครับอุ่นใจ เอ๊ะแอดมินลืมอะไรไปนิดนึงครับคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวแอดมินขอย้อนนิดนึงนะครับลูกค้าอาจจะมาดู โปรแกรม ที่ลูกค้าจะได้นะครับ เอ ไอ ลูกค้ายังได้สิทธิ์ในโปรแกรมเวอร์ชั่นใหม่นะครับดูยอดขายมือถือผ่านเรียลไทม์ทุกที่บนโลกครับโดยที่ตัวแกรมตัวโปรแกรมหลัก ยังเป็นตัวออฟไลน์ที่สามารถที่จะสแกนขายในเครื่องในราคาในรายการปกติได้รวดเร็วเหมือนเดิมไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแต่ สามารถ ดูยอดรายได้สินค้าหมดสต็อกผ่านมือถือทุกที่บนโลกใบนี้ได้นะครับ ในการร่วมใช้งานได้นะครับตัวนี้เราจะพิเศษให้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับแสดงว่าลูกค้าไปโลตัสแมคโครไปทุกที่ จะไปนั่งกินกาแฟลูกน้องทำงานเลยดูยอดขายได้ทันทีครับ นี่คือ ตัวใหม่นะครับแล้วก็มาพร้อมรายชื่อที่บอกไปแล้ว สามแสน กว่ารายชื่อที่ เป็นลิขสิทธิ์ของทางเรานะครับสแกนขายเปิดร้านได้เลย โอเคเดี๋ยวเกือบจะลืมว่าชิ้นสุดท้ายที่ลูกค้าจะได้ก็คือ ลิ้นชักเก็บเงินสดนะครับ มาครับลูกค้าเดี๋ยวอยากจะให้เห็น ของจริงหน่อยครับ ลูกค้าเก็บเงินสดนะครับอ่าสมมติเปิดจริงๆสดๆจากตัวโปรแกรมเลยครับ ใส่รหัสลิ้นชักเด้งครับ ลูกค้าจะได้ลิ้นชัก อีกหนึ่งเครื่องนะครับสามารถรองรับห้าช่องแบงค์พันเห็นไหมฮะ ใส่สบาย แบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ยี่สิบ เอาออกง่ายครับมันจะมีจังหวะของเครื่องนี้ได้เลยแข็งแรงทนทานเป็นเหล็กครับมีช่องลับอีกนะครับที่ลูกค้าจะได้ไปสินค้า ฟังเสียงครับ ไม่กองแก๊งนะครับเหล็กนะครับ ลูกค้าไปยืนเล่นได้เลยนี่คืออุปกรณ์มาตรฐานของทางเรานะครับ จะดีดเมื่อลิ้นชักเด้งนะครับเห็นไหมครับในเซ็ต แปดพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวแอดมินจะสรุปอีกทีลูกค้าจะได้ตามเมื่อกี้เลยนะครับ ที่เพิ่งลงเมื่อวานนะครับโปรแกรม รายชื่อ สามหมื่น ดูผ่านมือถือได้ทุกที่เช็คสต็อกจากมือถือได้หมดปรับสต็อกนะครับเครื่องสแกนมีสายและไร้สายเครื่องพิมพ์ใบเสร็จพร้อมกระดาษนะครับ เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดและก็ลิ้นชักนะครับในการใช้งานครบเซตจุกๆ แปดพันเก้าร้อย หารมาแล้วเหลือเท่าไหร่ดีเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหารมาแล้วลูกค้าเนี่ย ได้ใช้ซอฟต์แวร์ในราคาพันกว่าบาทอุปกรณ์พันกว่าบาททั้งนั้นเลยนะครับไม่ถึงนะครับฟรีค่าจัดส่งฟรีค่าดูแล ฟรีทุกอย่างก็คือหมดทางเรามีหน้าร้าน หารชิ้นออกมาแล้วเนี่ยจะตกอยู่ประมาณนี้ ทางเราจัดให้นะครับส่วนวันนี้ ก่อนไปนะครับก็ BKRENT ถ้ายังไงมีอะไรสอบถามนะครับทางเราเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีละ ราคาเรา fix cost ให้ลูกค้าได้เพื่อ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับส่วนวันนี้แอดมินไปราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับเซตนี้ใครสนใจก็สั่งซื้อที่ ไลน์ แอดที่แอดมินได้เลยครับสินค้ามีพร้อมจัดส่งครับออกใบกำกับภาษีใบเสนอราคาได้นะครับเผื่อลูกค้าต้องการไปเสนอราคาก่อนสั่งซื้อนะครับสวัสดีครับ